พี่โดมผมยังไม่รู้ว่าคลิปนี้มันจะยาวกี่นาทีนะ แต่ผมมาเพราะผมเดือดร้อนจากการทำคลิปยาว 36 นาที แล้วทุกๆคนดูมัน 2 นาที
อืม
และอาจจะคิดว่าผมกำลังดูแคลนกำลังดูถูกคนที่เป็น Programer อย่างพี่ เพราะว่าผมอาจจะไปใช้คำว่า
อืม
อันนี้เห็นด้วยนะ เราไม่จำเป็นต้องรู้ว่าแต่ละบรรทัดมันคืออะไร ขอให้มัน run ได้ก็แล้วกัน ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นจุดที่เราจะต้องพูดคุยกันเยอะเหมือนกันประจำวันนี้นะครับ เริ่มต้นจากยกมือไหว้ ไม่ได้ไหว้สวัสดีนะฮะไหว้ขอโทษนะฮะ ขอโทษพี่โดม
เรียกมาด่านะ
ในฐานนี่วันนี้มาให้ด่าเลย เพราะว่าวันนี้มาชลบุรีบ้านพี่เลยแล้วก็ผมก็ต้องพูดว่า
อืม อืม
ผมเห็นพี่เป็นผู้ใหญ่บ้านของวงการ
อืมครับ
นะวันนี้เป็นตัวแทนหมู่บ้านหน่อยเพราะว่าพี่เป็น Programer ตัวกลั่นอยู่ในวงการมาอย่างยาวนานถ้าเราจำได้รายการ
ครับครับ อืมอืม อืม ครับ
IT ที่ผมทำในอดีตเนี่ย
ไอทีจีเนีย
IT Genius หรือจะแบไต๋ยุคแรกนี่เรามีพี่โดมมาโดยเสมอนะพยายามจะผลักดัน
อืมอืมครับ
Programer ไทยนะในมุมมองหนึ่งแต่วันนี้น้องโดนด่า
อืม ครับ อืม
เพราะว่าไอ้บริบทที่มันมาประมาณสักนาที2นาทีที่มันเกิดจากคลิป 36 นาที
ครับ อืม อืม
ซึ่งจริงๆผมก็ไปสัมภาษณ์องค์กร SCBX ซึ่งเขาถือว่า
อืมอืม
ผลักดันพนักงานในองค์กร
อืม
คือเขาเป็น non code
ครับ
แต่เขามาเขียนโค้ดได้ในยุคนี้เพราะว่า AI มันทำ generative code ออกมาได้
อืม อืม
แล้วเขาก็แก้ไขปัญหางานเฉพาะด้านของเขา
อืม
ซึ่งไม่เกี่ยวกับแอปหลักนะ
อืม
แอปหลักงานหน้าบ้านงานหลังบ้านที่เป็นระบบเนี่ยยังไงก็ต้องมี
อืม อืม
Programmer อยู่แล้ว แต่ทีนี้วันนี้ก็มาด้วยคำถามง่ายๆครับว่า
อืม
แนวคิดผมเนี่ย
อืม
มันถูกและผิดอะไรบ้าง ที่ว่าวันนี้เมื่อ AI มันถุยโค้ดออกมาให้เราได้เนี่ย
อืม
เราก็เอาโค้ดนั้น run ไปเลยทำงานง่ายๆของเราไปโดยที่ไม่ต้องไปรู้ก็ได้ว่า
อืม
โค้ดนั้นมันแปลว่าอะไร
อืมมาให้ด่าก็ด่าคำนี้แหละไอ้คำที่ว่าเมื่อกี้นี่แหละโทรไปหาว่ามาด่าให้หน่อยมาให้ด่าก็ด่า
ขอ ฮะ
คือการที่บอกว่ามันไม่ต้องรู้ว่าบรรทัดนั้นหมายความว่าไงก็รันได้โอ้มันอันตรายจริงๆมันอันตรายมากอันนั้นคือสิ่งที่มันปี๊ดทุกคนเห็นแล้วอุ้ยตกใจนะเราก็พี่ก็แชร์นะพี่ก็แชร์
ผมเข้าใจ ผมเข้าใจกล่องดวงใจนั้นอันนี้ผมรู้สึกเศร้า
อืมพี่ก็แชร์
แล้ววันนี้ผมก็เลยอยากจะมาคุยกับพี่เพิ่ม
ใช่ใช่ใช่ คืออย่างนี้ต้องเล่าให้ฟังว่า โค้ดเนี่ยคนเขียนต้องเข้าใจ
อืมอืมอืม
แต่โอเคสมมติว่าเขียนหลายคน
อืม
คนละโมดูลคนละไฟล์คนละอะไรเนี่ยคนอื่นจะไม่เข้าใจแต่ถ้าเป็นบริษัทเขาจะมีรีวิวโค้ด
อืม
ใช่ไหมคือเราอยากให้คนหนึ่งคนทำฟังก์ชันเนี้ย
อืม
เช่นฟังก์ชันยกตัวอย่างพี่ทำแอปตัวหนึ่งฟังก์ชัน transfer กระเป๋า A ไปกระเป๋า B สมมติอย่างนี้นะ
อืม
ไอ้คนเขียนเนี่ยมันก็ต้องรู้ว่าที่มันเขียนน่ะคืออะไร ถ้ามันตอบว่าถ้ามันถามว่าพี่ถามว่าเฮ้ยฟังก์ชันนี้ทำอะไรอย่าว่าแต่โค้ดเลยถามว่าทำอะไรมันตอบไม่ได้เนี่ยเราก็เสี่ยงละเฮ้ยมึงจะโอนคริปโตไปไหนอะไรเงี้ยคือคนที่เขียนบรรทัดนั้นคนนั้นต้องเข้าใจ
ครับ
อันนี้เป็นหลักก่อนเลยถ้าไม่เข้าใจเนี่ยไม่ได้เป็นคนเขียนส่วนคนอื่นไม่เข้าใจอีกเรื่องหนึ่ง ก็ว่าอีกเรื่องหนึ่งหรือบางคนบอกเฮ้ยเรามีโปรแกรมหลายตัวที่เราไม่เคยเข้าใจเลยเช่นพี่ใช้ Linux พี่ไม่เข้าใจว่าทุกอันทำงานยังไงพี่อาจจะไม่ได้ทั้งหมดก็ได้แต่ว่าอันนั้นเป็น open source มันมีคนใช้มา10-20 ปีมันถูกผ่านสายตาคนมาหรือง่ายๆคำถามนี้ก็ได้เราเชื่อในงานบิตคอยน์มันมี21 ล้านจริงๆคุณอ่านเข้าใจโค้ดมันเหรอคุณเข้าใจมันเหรอ
ถูกต้อง
ไม่ต้องเข้าใจก็ได้ไม่ต้องอ่านหมดก็ได้แต่ว่ามันถูกพิสูจโดยคน ประมาณหนึ่งเพราะแต่ว่าคนที่มันเขียนน่ะมันต้องเข้าใจ อันนี้คือหัวใจพี่คิดว่าที่มันผิดก็คือตรงนั้นแหละ
ครับ
ว่าไอ้คนที่เขียนรับได้หรือไม่เข้าใจอันนี้ไม่ได้จริง
อันนี้ผม ขอโทษผ่านพี่โดมถึง Programmer ทั้งประเทศไทยเลยเพราะว่าเดิมที่ผ่านมาเนี่ยผมคิดว่า งานเฉพาะทางเนี่ยมันคือ Programmer คือเทพอยู่แล้ว ผมยกย่องพี่ก็รู้จักดีว่าเราร่วมงานกัน Programmer กันมาอย่างยาวนานเนี่ยผมก็รู้ว่าเขาก็คือนักประพันธ์ ผมชอบคำที่ฝรั่งใช้ authoring ใช่ไหมมันแปลว่าอนุญาตก็ได้แต่จริงมันคือ author คือนักประพันธ์และ Programmer ก็ประพันธ์ของออกมาแต่นี้วันนี้เนี่ยเราเจอพนักงานที่เป็น non IT แต่อยากแก้ไขปัญหางานของตัวเองเขาก็ไปใช้ ChatGPT หรือว่า AI ตัวอื่นๆ generative code ออกมาแล้วพอโค้ดได้ปุ๊บเอามาแปะสิ่งนี้เขามาอวดผ่านโชว์ของผม ในบริบทนั้นผมมีหน้าที่ยินดีกับเขา ยินดีกับเขาแต่ถ้าเกิดเรื่องนี้มันไม่ถูกใจ
ไม่เชิงไม่ถูกใจ สิ่งที่หนุ่ยพูดมาเนี่ย
ครับ
ทุกที่เป็นอย่างนั้นอยู่นะ ยกตัวอย่างพี่ก็ได้ พี่เป็นคนที่ไม่เขียน front-end ไม่เขียนแอปอยู่แล้ว
ครับ
พี่เป็นคนทำหลังบ้านพี่ deploy blockchain smart contract
ครับ
แล้วต้องให้คนเขียนสมัยก่อนทำยังไงสมมติล่าสุดทำแอปตัวหนึ่งเป็นบล็อกเชน smart contract มีคน donate เข้ามาในบล็อกเชนก็ต้องแจ้งคนนั้นคนนี้มีคน donate อะไรเงี้ย พี่จะเขียนพี่ทำบล็อกเชนเสร็จพี่ deploy contract เสร็จแล้ว
ครับ
พี่มี API สำหรับสร้างกระเป๋า ถ้าเมื่อก่อนอาจย้อนปีสักปีที่แล้วก็ได้ไม่ต้องนานก็ได้ก็จะประชุม โอเคใครเขียน front-end ไอ้เนี้ยไอ้โชคมาเขียนพี่ต้องบีบละ ว่าเนี่ยพี่มีหลังบ้านทำแบบนี้จุดประสงค์ต้องการจะให้คนเข้ามา login ด้วยโซเชียล
ครับ
เล่าให้ฟัง ยิ่งถ้าสองคนนี้ไม่เคยเขียนบล็อกเชนมาก่อนอันนี้ก็เริ่มยุ่งละมึงไปดู library ชุดนี้มึงรอนี่ก่อนอะไรเงี้ย แต่ล่าสุดที่พี่ทำคือ พี่ก็เอาไอเดียพี่ ไปให้ AI เจ้าหนึ่งไม่บอกชื่อดีกว่ามันเก่งเลยเดี๋ยวหาว่าเบมชื่อบีมันมีตัวหนึ่งที่เก่งกว่านี้ ชื่อ Cursor บอกก็ได้ ให้มันก็ตั้งโจทย์ว่าเอ้ยเนี่ยมี smart contract แบบนี้มี API ไฟล์แบบนี้ ช่วยสร้าง front-end เขียนด้วย React ให้หน่อย มีปุ่ม login มีปุ่ม login เข้าเว็บ3ได้ wallet สร้าง wallet มีสั่งโอนมี noti โน่นนี่นั่นก็ว่ากันไป มันพ่นออกมาให้พี่ก็เอามา run
ครับ
ถามว่าพี่เข้าใจไหมพี่ไม่เข้าใจพี่อ่าน React พี่ไม่ชอบเว้ยแก้แล้วไม่ถนัดใจเปลี่ยนเป็น Vue หน่อยได้ไหมมันก็เปลี่ยนเป็น Vue กลับมาVue ก็ไปแก้ แก้เสร็จนัดไอ้เนี้ยไอ้โชคประชุมหน่อยพี่ส่งตัวอย่างให้เลยว่าเนี่ยที่กูต้องการ มันก็กดตึ๊กตึ๊กตึ๊ก ตึ๊กตึ๊กเข้าใจ
อืม
อันนี้คือพี่ไม่ได้อ่านโค้ด
ครับ
แต่พี่สามารถส่งเราฝั่งเราจะเรียกว่า POC Proof of Concept ส่งไปแทนที่มันต้องมานั่งอธิบายปากแหกไม่ต้องก็คือเนี่ยมึงเห็นที่กูอยากได้
Proof of concept ถูกต้อง
มันก็จะเริ่มไปเขียนโค้ดชุดใหม่
ครับ
มี login ด้วยโซเชียลเชื่อมต่อ Supabase เชื่อมต่อเฟซบุ๊กคือนั่นคือสิ่งที่เราทำ
ครับ
ไม่แปลกเลยที่มีคนเขียนโค้ดแบบที่ไม่เข้าใจแล้ว run ได้แต่
อืม
บริบทมันคือ POC เอามาลองไปส่งมันเหมือนกับ
proof of concept เอามาลองได้
draft ไม่ใช่ draft ด้วยซ้ำนะ concept แทนที่จะเขียนลงกระดาษแทนที่จะเขียนโทรบอกกันหรืออธิบายบน meeting ก็ส่งตัวอย่างให้มันดู แล้วก็ run ได้ อันเนี้ยทำได้
อ่า
แต่พอเป็น production ไม่ได้เลย
อืมทำไมฮะทำไมมันต่างกัน
ไม่ได้เลย คือมันเราไม่รู้ว่าการ run โค้ดชุดที่มันออกมาผลแบบเนี้ย จริง ๆ มันทำงานเหมือนที่เราต้องการไหม
ครับ
เราอาจจะมี test นะเวลาที่เราทำแอปเราก็จะมีพวก test QA เป็นแผนก test มาหา bug แต่คนที่เขียนโค้ดยังไงก็ต้องรู้ว่าที่กูเขียนเนี่ยกูเขียนอะไร
อืม
เพราะว่าเราเป็นคนเขียนโค้ดชุดนี้ออกมาเอง
อืม
ทีนี้ในแง่ของ Programer ทุกคนที่เป็น Programer มันก็ใช้ AI ถามว่าใช้กรณีไหน ยกอย่างที่พี่เมื่อกี้เป็น React มาเฮ้ยไม่ถนัดเปลี่ยนเป็นนี้ได้ไหมอย่างเงี้ยมันจะเป็นจังหวะที่เราจะต้องแทนที่จะอ่าน
อืม ครับ
document ยกตัวอย่างง่ายเดิมเขียน dApp ตัวหนึ่ง
อืม
ใช้ Postgres เป็น database
ครับ
วันหนึ่งบอกเฮ้ยใช้ Firebase แทนดีกว่าของ Google สมมุตินะ
อืม
มันคนที่ไม่เคยเขียนเนี่ยถ้าเมื่อก่อนต้องไปนั่งไล่ doc
อืม
อาจจะ1 วันไล่ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ API ต่างกันไหมต้องแก้อะไรบ้าง ทุกวันนี้ไม่
อืม
ต้องการเปลี่ยนโค้ดชุดนี้เชื่อมจาก Postgres ไปเป็น Firebase มันก็จะหาวิธีกลับมาให้เรา
ครับ
นี่คือหน้าที่ของ AI แต่แน่นอนพอเริ่มเขียนเราก็ต้องมานั่งรายละเอียดว่าเฮ้ยมันเขียน
อืมอืม
real time database ตัวนี้จริงไหมมันทำไม่ได้จริงไหมอะไรเงี้ยก็ต้องเขียนเพราะฉะนั้น
อืมอืม มันอาจจะ hallucination หรือหลอนก็ได้ใช่ไหมที่จะพ่นออกมาโดยที่รันไม่ได้จริง
ใช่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  มัน ปกติมัน run ไม่ได้อยู่แล้ว มันจะต้องต่อล้อต่อเถียงกับเราสักระยะหนึ่งแล้วบางทีมันบ้างเข้าใจผิดขอแก้หน่อย
เหรอ อืม
ไม่จริงมึงพูดมาเมื่อกี้ผิด run ไม่ขึ้น หรือ library เก่าไปเว็บ3เขาไม่ใช้แล้วเขาใช้
<laughs> อ่า
Ethers.js อะไรเงี้ยคือมันจะมีพวกนี้อยู่เสมอ เพราะฉะนั้น
ครับ
ChatGPT เองก็ไม่ได้เก่งเรื่องโค้ดเท่าไหร่เมื่อเทียบกับ
อืม
ไอ้คนที่มาสายโค้ดจริง ๆ อะไรอย่าง
อ่า
Cursor ที่เขาก็เก่งกว่าอะไรเงี้ยแต่กำลังจะบอกว่า Programer ก็ใช้ AI ช่วยเขียนโค้ดในบริบทนี้
อืม
นะครับก็ประมาณนั้น
อืม โลกปัญญาประดิษฐ์เนี่ยวันนี้ AI วันหน้า AGI ใช่ไหมมันกำลัง
อืมอืมอืม
ครอข้อมูลทั้งโลกอ่ะ
อืม
ใช่ไหมทั้งเทคทั้งภาพทั้งเสียงทั้ง สติปัญญาทุกอย่างแล้วมันก็มีความท้าทายมนุษย์มากๆเลยว่าเดี๋ยวมันจะฉลาดกว่าหรือใช้คำว่ามันจะเป็นคนฉลาดทุกคนบนโลกรวมกันทุกคนก็จะมี expert เอาไว้ใช้งานได้เอง ทีนี้ ผมเข้าใจว่าเรื่องนี้สั่นคลอน ความรู้สึกของคนที่ร่ำเรียนมาอย่างยาวนาน
ไม่เชิง
ไม่เชิงหรอ
คืออย่างนี้ในฐานะพี่เป็นคนจ้าง
อืม
Programer เนี่ย
อืม
พี่ต้องหาจ้างสิ่งที่ถูกกว่าเสมอ
ถูกต้อง
Programer อายุ30ต้นๆเงินเดือนเป็นแสนแล้วนะ
อืม
ในขณะที่พี่น่าจะดี
ซึ่งน่ายินดีสำหรับคนในวงการนี้ใช่
พี่กลับไปจ้างเด็กจบใหม่ด้วยเงินเดือน27,000ถึง30,000 ถ้าเด็กมันเตรียมของสมัยเรียนมี
อืม
Git repo ให้พี่เนี่ยพี่มีความสุขกับการจ้างเด็กพวกนี้
อืม
พี่จึงไม่ค่อยจ้าง Programer อายุมากที่เงินเดือน200,000กว่าเพราะว่าหนึ่งพี่จ่ายไม่ไหว
อ่า อ่า
การมี AI เนี่ยทำให้ กลุ่ม Programer ที่ออกของอย่างพวกพี่เนี่ย สามารถที่จะลดต้นทุนตัวเองได้อันที่หนึ่ง
อ่า
สองมันเกิดอันหนึ่งที่พี่ไม่รู้หนุ่ยเคยได้ยินคำว่า solopreneur ไหมนะพวกพี่นิยมมากเลย
อืม
คือมันมีคนบางคน ที่มันอยากจะออกของด้วยตัวคนเดียวเป็น Programer นะแต่มันไม่มีคนที่
ครับ
skill เขียน front-end แล้วอะไรได้อย่างไม่
อืม
น้องๆพี่ 3-4 คนเนี่ยมีทีมมันอยู่คนเดียวแล้วมันอยากจะออกของ
ฮะ
พอ AI มานี่มันออกของแบบน่าตื่นตะลึงมากว่าเฮ้ยมึงเขียนเองเหรอเนี่ย front-end ใช่พี่ผมเขียนเอง AI ช่วย
อืม อืม
คือ มันพ่นถึงที่มันต้องการในเชิง logic ของ programming เนี่ย
อืม
เข้าไปให้เพื่อจะได้ front-end กลับมา ทั้งที่มันไม่เขียน front-end ไม่เป็นมันเขียนเป็นแต่หลังบ้านเขียนเป็นแต่ API
อืม
มันจะเกิด skill แบบนี้เพิ่มขึ้นมา Programer
อืม
ไม่ได้กังวลกับการ AI มาแย่งงานเลย
อ่าจะเสริมทำให้ทำงานเสร็จไวขึ้น
เนี่ย โอ้โห ไวขึ้น
อืม
ออกของเผลอๆอาจจะทำงานได้หลายที่ด้วยเพราะบางคนเวลาไปสมัครงานเราถนัด
อ่า
API เราเขียน front-end ไม่เป็นต่อไปนี้ไม่ใช่ละมาเลยครับพี่
ครับ อ่า อ่า
full stack ผมก็ทำได้
อ่า
front-end ผมเขียนให้ได้เนี่ยปรึกษาไอ้นี่มาเพราะฉะนั้นมันจะจ้างคนหนึ่งคนทำงานได้เท่าคนประมาณ3คน
อ่า อ่า productivity มากกว่าเดิม
ที่มี skill ต่างกันใช่
ด้วย AI
ใช่
อันนี้ผมไม่เถียงและผมก็ไปพูดทุกๆเวทีที่ผมพูดว่า
ใช่ ใช่ ใช่
สุดท้ายแล้ว AI ก็มาเสริมทำให้มนุษย์เนี่ย
ใช่
มีค่าตัวที่ดีขึ้น
อืม
มีอัตราถูกไว้ใจในงานได้ดีขึ้นหมายความว่าคนจะฝากฝังงานเดิมเคยกล้าฝากแค่ชิ้นเดียวตอนนี้ฝาก3ชิ้น
อืม ใช่
เผลอๆ7 ชิ้นก็ทำเสร็จได้เพราะว่าทุกอย่างมัน
ใช่ใช่ อืมอืม ทั้งที่อาจจะถนัดแค่อย่างเดียวที่เหลือไม่ถนัดเลยก็ทำได้ละ
กราดเร็วกว่าเดิม อ่า แต่เราต้องการอาจจะเรียกว่าเป็น visionary หรือการควบคุมงาน
อืม
ของคนที่อยู่ในสายงานนั้นจริงๆฉะนั้นผมก็คงไม่ไหว้วานการสร้างโปรแกรมให้กับน้องนักศึกษาที่จบวรรณกรรมแต่ผมก็ต้องตั้งใจหานักประพันธ์โค้ด
ใช่ อืม จริงๆเนี่ยมันมีคนโพสต์เรื่องนี้สนุกนะที่พี่ชอบอาจารย์เด็บโพสต์เรื่องนี้ว่ามัน AI ไม่ได้สำหรับ
มาควบคุมงานตรงนี้ อ่า
junior
อืมอืม
AI มันไม่ได้เหมาะสำหรับ pre จะใช้ว่า pre junior ด้วยซ้ำคือมันต้องเป็น
อ่าอ่า
Programer เอา AI มาช่วยอันนี้มันจะ
อ่า
success เรากำลังพูดถึงงานสองอย่างต่างกันนะ
ครับ
อันนี้เราพูดถึงนี่คือเรื่อง production ที่จะออกของ
อืม
production พี่ไม่มีปัญหาเลยกับ user ที่ต้องการจะทำแอปกรอกฟอร์มแทน Google Form ไม่มีเลย
อืม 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 อืม
อยากจะมีฟอร์มที่มันหน้าตาดีกว่า Google Form ซึ่งทุกคนเหมือนกันหมดทั้งโลก
อ่า
สมมตินะเก็บฟอร์มพนักงาน
อ่า
HR เพื่อจะไปเที่ยว
อ่า
outing สมมตินะไม่อยากจะให้ Google Form อ่ะเราให้ AI เขียนโค้ดหลังบ้านเป็น
ฮะ
Firebase พี่ happy มาก
อ่า
เพราะเนี่ยคือมันคือสิ่งที่มันออกมาเราใช้เมื่อสมัยเราใช้ DB Form
อ่า
สมัยในอดีตนะ
อ่า database อ่า
งานแบบเนี้ยไม่มีประเด็นเลยหน้าตาสวยขึ้นคนกรอกง่ายขึ้น
อืม อืม
หน้าตาไม่ได้เหมือนกับคนทั่วไปมันดูเอ๊ะดูดี แต่มันไม่สามารถเอาไปใส่กับงานที่มี
ถูกต้อง
logic ซับซ้อน
อืม
และคนไม่มี skill programming ได้อันนี้พี่ยืนยัน
อ่า
แต่ถ้างานแบบเนี้ยเป็นแอปไม่เป็นเว็บไม่สวยเลยมีโดเมนของตัวเอง
อ่า เราเห็นด้วยไหมที่ วันนี้ non IT คนที่เขาไม่ได้มีประสบการณ์การโค้ดมาก่อน และเขาจะใช้ AI ที่เขาไว้ใจเนี่ยพ่นโค้ดออกมาให้ และเอาไปแก้ไขงานง่าย ๆ ในระบบงานของเขา
พี่เห็นด้วย
เห็นด้วยนะ
แต่ที่เราพูดเมื่อกี้เป็นงานที่มันไม่ได้กระทบกับอะไร เพราะมันก็คือกรอกฟอร์ม
เพราะว่า
อยู่ในแผนก
ผมต้อง save แขก และผมอยากจะ save SCBX ที่ผมสัมภาษณ์เขาด้วย เพราะว่า พอคลิปสั้นมันถูกตัดออกมา ผมเข้าใจว่าสัดส่วนการดูคลิปยาว มันแทบเทียบไม่ได้ คลิปยาวเนี่ยคนดู 73,000 คนนะตอนนี้นะ ซึ่งแน่นอนมัน 36 นาที แต่คลิป 2 นาทีเนี่ยคนดูหลายแสน แล้วก็อาจจะแชร์ไปต่อว่าด้วย เพราะว่า
ตรงนั้นมันลืมไปว่าเราได้พูดถึงแอปอะไร เสียดายนิดเดียวไอ้ท่อนที่ว่าเราไม่รู้โค้ดแต่เราใช้ได้
งานนี่เขาอยู่บนจอผมพอดี คือสุภาพสตรีท่านนี้เนี่ยนะครับผมก็คิดว่าเขาเนี่ยเขา present ดีมากเลยนะเนี่ยสังเกตดูงานว่าเขาก็จัดใหญ่โตคือประสบการณ์งานของเขาในสายของเขาเนี่ยเขาอยากได้โปรแกรมเล็ก ๆ เพื่อเอาไว้ส่งงานกันเองเขาก็ใช้โค้ดเนี่ย gen ออกมา แล้วพอเขาทำสำเร็จเขาไม่รู้โค้ดมาก่อน ผมในฐานะพิธีกรผมต้องชื่นชมดีๆแน่ๆเป็นพี่พี่อยู่ตรงนั้น พี่ก็น่าจะต้องดีใจกับเขาที่เขาคนธรรมดาโค้ดได้ แต่บริบทสังคมที่อาจจะใช้คำว่า เราถ่ายคลิปสั้นกันจนเราเสพติดแล้วอ่ะคลิปยาวมันไม่วิ่งอ่ะทีมตัดคลิปสั้นออกมาเนี่ย ก็พูดตรงว่าอันตราย เพราะว่าพอไม่ได้พูดว่างานของเขามันคือระบบงานภายในเขาเป็น HR ถ้าผมจำไม่ผิดเขาเป็นสาย training เขาเป็นสาย training เขาก็มีงานที่มันไม่ได้กระทบกับระบบแบงก์อ่ะมันเป็นแค่ระบบงานภายในของเขาอ่ะซึ่งพอเขา run โค้ดได้เนี่ยเขาภูมิใจ พี่ก็คิดว่าในมุมมองนี้คนทั่วไปก็จะได้รับประโยชน์จาก generative AI ที่สามารถทำโค้ดให้ได้
ใช่มันคือมันอยู่ที่งาน
โดยไม่ต้องรู้โค้ดก็ได้
ใช่ใช่อยู่ที่งานมันทำอะไรยกตัวอย่างเหมือนที่บอกอะถ้างานกรอกฟอร์ม เป็นกรอกฟอร์มจะไป outing ต้องการจะเพิ่มที่แบบดูดีกว่า Google Form อย่างนี้ไม่กระทบใครเลย
ถูกไหม
อันนี้ไม่ใช่ประเด็นก็กรอกไปไม่ต้องเห็นโค้ดก็ยังกรอกได้เพราะว่ามันก็แค่กระทบเฉพาะคน HR ใช่ไหมครับแต่ว่าต่างกันนะสมมุติว่าครั้งนี้จะเอาอันงานทั้งหมดเนี่ยขึ้นไปให้บริการแข่ง Google Form อันนี้คนละโลกละถูกไหมครับมันจะมีข้อมูลหลุดไหมมีการเก็บข้อมูลรหัสผ่านหรือข้อมูลส่วนบุคคลดีไม่ดีอันนี้เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องใหม่นะเพราะฉะนั้นบริบทของแอป2ตัวเนี้ยมันจะมีความสำคัญแตกต่างกัน
ครับ
อันที่สองเนี่ยถ้าไม่รู้โค้ดเลยเนี่ยไม่ได้เพราะคุณจะเก็บข้อมูลชาวบ้าน อาจจะมีคนมากรอกเต็มไปหมดเลยโอ้มันใช้ดีจังเก็บไว้โอ้ปรากฏว่า ไม่มีความปลอดภัยเหลือเลยสมมตินะ
ครับ
ออกไปปุ๊บส่งหาทุกคนเห็นหมดเลยมันเป็นเรื่องที่ผมคิดว่ามันพี่คิดว่ามันเสี่ยงไป มันอยู่ที่ว่าเอาไปใช้กับอะไร มันคือความเสี่ยงมันมาเพราะมันเหมือนที่เวลาถามเรื่องความเสี่ยงยกตัวอย่างสมมติเราถามว่าไอ้นี่มีความเสี่ยงสูงไหมมันมูลค่ามันสูงไหม คือถ้าเสี่ยงเขา attack กระเป๋าพี่อย่างเงี้ยเพื่อจะเอา Ethereum 1 Ethereum กับ attack เอาบิตคอยน์100บิตคอยน์ความเสี่ยง2อัน security เหมือนกันแต่ความเสี่ยงต่างกันนะ เห็นไหมใช้ในองค์กรมีคนใช้ในแผนกเราแน่นอนความเสี่ยงแบบนี้เราก็ต้องรับได้แต่ถ้าจะขึ้นไปใช้ทั้งแบบข้างนอกมาใช้ด้วยฮิตเหลือเกินสมมติอย่างเงี้ยเป็นสตาร์ทอัพตัวใหม่มีฟอร์มแข่ง Google Form มันคือไม่ได้ละ มันอยู่ที่ บริบท เหมือนที่เขาพูดกันนั่นแหละ
เพื่อวันนี้เป็นประโยชน์กับ non IT ทุกๆคน
อืม อืมอืม
คนที่อยากจะใช้ generative AI
อืม
generate code ออกมาให้เนี่ยตอนนี้ผมยกตัวอย่างนะ
อืม
ผมก็เขียน requirement ว่าผมอยากได้โปรแกรมลักษณะไหนบ้าง
อืม
แล้วมันก็เขียนออกมา ผมเดาว่านี่น่าจะเป็น Python เพราะมันบอกเป็นใช้ Python มานะ
อืม โอเค
แล้วมันก็ import นู่นนี่นั่น
โอเคโอเค
โค้ดแบบเนี้ย พี่โดมคิดว่าถ้าคนทั่วไปเขาจะเอาไป run เนี่ยมันต้องทำยังไงฮะขอความรู้หน่อย
คืออย่างนี้
ต้องดูโค้ดไหมอยากดูโค้ดไหม
ไม่เป็นไร
อ้าวโหไม่ต้องดูโค้ดก็ได้เอ้าสรุปไม่ต้องดูโค้ดก็ได้เนี่ย
ไม่หนุ่ ยถามอะไร <laughs> หนุ่ยถามอะไรบ้างเนี่ยทุกไอ้ประเภทไหน
ผมได้โค้ดมาแล้วเพราะว่าผมก็มีโปรแกรมในฝันผมอยากทำ
อ่าโอเค โอเคโอเคอัน นี้พี่จะกลับไปเรื่องเดิมคือโปรแกรมอะไรมันจะประเมินความเสี่ยงกับโค้ดเนี่ยต่างกันสองประเด็น
ผมอยากทำ web app ตัวหนึ่งที่มันจะเล่นวิดีโอไปแล้วกดไมค์เปิดเสียงจากเครื่องเนี่ย
โอเค อืม
แล้วเถียงจอได้ แล้วให้ตัวละครจากในจอเนี่ย
อืม
ซึ่งเป็นวิดีโอนะ
อืม
หันไปตอบสดเป็นส่วนตัวแต่ละคน ผมก็ใส่ requirement มาผมก็ได้โค้ดมาชุดหนึ่ง
อืม
อันเนี้ยต้องทำยังไงต่อฮะ
โอเค อันนี้พอ run เสร็จได้แบบที่ต้องการ อาจจะสัก90%
ฮะ
100%ก็ได้ไม่เป็นไร
ครับ
run เสร็จ พอจะเป็น production
อืม
มันก็ต้องมี Programer แหละ
ฮะ
บอกว่าเนี่ยหน่วยต้องการแบบนี้
อืม
นี่คือสิ่งถ้าอธิบายด้วยวาจาก็ใช้เวลานานเอาโค้ดมาให้ run ได้ด้วย
อืม
อันเนี้ยคือ POC ไม่ต้องดูโค้ดก็ได้ใช่
ฮะ proof of concept
แต่คนที่เขียนใหม่ถ้ามัน copy โค้ดไปโดยที่เป็น run ต่อเลยเนี่ยไม่ได้ มันจะต้องดูว่าแต่ละท่อนที่เขียนใหม่ขึ้นมาซึ่งมันอาจจะไม่เขียน Python ก็ได้นะผมไม่ถนัด Python ครับพี่ ผมขอเป็น Golang หรือไม่ก็เป็น Node.js แล้วกัน แต่ว่าผลได้เท่ากันนะ
อืม
performance ดีกว่า run ง่ายกว่าอะไรเงี้ยมันก็จะมาประกอบตรงนั้นอันนั้นเขาเรียกว่า
อืม อืม
production
โอเค
อันนี้มันดีสุดแล้วล่ะสำหรับการเอาไอเดียให้มันเป็นเหมือนกับ เรียกอะไรคือมันเป็นตุ๊กตาให้เห็นเลยว่าอยากได้อย่างเงี้ย
ก็เหมื
เหมือน Figma
อนทำ mock up
เออ ดีกว่า mock up เพราะว่า run ได้จริง เก็บได้จริง อันนี้ได้จริง เออ แต่ว่าไป run
ซึ่งผมผ่านงานมาหลายปีเนี่ยผมยังจำได้ว่าเมื่อก่อนเราจะ
อืม
present โปรแกรมเนี่ย
เออ
เราก็ต้องทำเป็นเหมือนกับกราฟิกขึ้นมาหลอกก่อน
เออทีละหน้า
ทีละหน้าก็คือ
เออ
PowerPoint
เออ
แล้วก็ต้องไปอาศัยความเชื่อมั่นของนักลงทุนว่าเขาอยากจะลงทุนกับเราไหมแต่ยุคนี้ไอเดียเรา
เออ เออ ใช่ ใช่ ใช่
บอก
ใช่
AI ที่ชอบอาจจะไม่ใช่
อืม
Chat
อืม
GPT ก็ได้เป็นตัวอะไรนะของพี่
อืมอืม Cursor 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 จะดูดี
บอก Cursor ก็ได้
อืม
มันพ่นโค้ดออกมาให้เราก็เอาไปลอง run ดูเพื่อให้ได้
ใช่
mock up ไปเสนองาน
ใช่ปรับแต่งหน้าตาได้ด้วย เปลี่ยนสีให้หน่อย ใส่โลโก้เพิ่มอะไรเงี้ยบอก
ไอ้โค้ดตรงเนี้ยก๊อปเอาไปวางในอะไรมันถึงจะเป็นโปรแกรมขึ้นมา
ก็อยู่ที่ภาษาอะไร เช่นถ้า Python ก็มี Python Server run ขึ้นมาให้บน Mac ก็มี
ครับ
Python ถ้าเขียนด้วย Golang อาจจะต้อง build compile เป็น binary ออกมาอะไรเงี้ย มันอยู่ที่ภาษาไม่เหมือนกัน
อ่า
ถ้า Node.js ก็ run ได้เลยบนเครื่องเราอะไรเงี้ย
อ่า
ถ้าให้เลือกบนเครื่อง Mac ส่วนใหญ่คนใช้ Mac เนาะ เวลา Mac ทำงาน
ครับ ครับ
ก็อาจจะเลือกเป็น Python หรือไม่ก็ Node.js
ครับ
มันก็จะ run ง่าย บนเครื่องเรา
ครับ
run ได้ แล้วก็ไปอยู่บนเครื่องจริงบนเซิร์ฟเวอร์ก็ run ได้คล้ายๆกัน
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยครับ
คนธรรมดาทั่วไปครับผมว่าเราจ้าง Programer ต่อไปเถอะครับเพราะแค่เขาอธิบายให้ฟังเนี่ย เราก็เป็นคนเรา
เออ
muggle น่ะเราก็คือ
อืม
lost เราไม่เข้าใจแล้วว่าไอ้โค้ดนี้อุตส่าห์ได้มาแล้วจะต้องเอาไปทำยังไงฉะนั้นก็
อืม อืม อืมจะ run ยังไงใช่ใช่ใช่
ใช้ expert อยู่ได้ในยุคที่มี AI อยู่เต็มไปหมด
อุ้ยมัน ไม่เคยเห็นใครกังวล
อืม
ไม่เคยเห็น Programmer กังวลเรื่องคนแย่งงานมันมีแต่รู้สึกว่า skill มันได้อีกคือเนี่ยเรื่องโซโล่นี่แหละที่ชอบสุดนี่มีน้องคนหนึ่งทำ product ให้พี่เนี่ยคนเดียวเมื่อก่อนไม่เคยเขียน
อ่า
front-end นี่มึงบอกไม่ต้องแล้วพี่ผมคนเดียวพอละ
ฮะ
มันก็ทำ front-end จนมันพูดขำๆแล้วเนี่ยผมเป็น expert เรื่อง front-end ไปแล้วเขียนด้วย React ก็จาก
อ่า
ChatGPT ทั้งที่มันเขียน
อ่า
API หลังบ้านมาก่อน
เมื่อก่อนคือ back end
ใช่ไหม ใช่
งานข้างหลังไม่ได้ยุ่งกับ UI ข้างหน้า
ใช่ต้องมีครึ่งคนหนึ่งเออใช่ใช่แล้วมันลามไปถึงดีไซน์
นี่แหละมาปลดล็อกศักยภาพมนุษย์เลย
อืม ใช่ ใช่เหมือนมีคนหลายคนในตัวเดียว
อ่า
solopreneur
แต่ผมยังมีความฝันอยู่นะ
อืม
ในเมื่อวันนี้มันง่ายจริงเนี่ยการเขียนโค้ดผมไม่มีประสบการณ์เนี่ยผมได้แค่ครีเอทีฟ
อืม
เราเบ้าไอเดียกัน Programer เราได้งานตั้งแต่ยุคทำเกมแล้วจนมาถึงวันนี้ใช่ไหม
อืม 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 อืม
ผมก็อยากเรียนรู้นะอยากฝึกเดี๋ยวผมจะไป ฝึกอ่านโค้ด
สักหน่อยมันน่าจะมีพวก no code จริงๆอะหมายถึงว่าเป็นภาษาอะไรก็ได้ที่สั่งด้วยนี่ออกมาแล้วก็
อ่า อืม
run ให้ด้วยอะไรเงี้ยเดี๋ยวคงมีแหละตอนนี้มันมีแล้วมั้งพี่ไม่ค่อยได้ตาม
ครับ
ไอ้กลุ่ม no code ที่เกิดก่อน
มีฮะจริงจริง
เออ
low code มาก่อน
เออ
ก็เป็น solution แล้ว
พวก low code เราเป็น no code ใช่ใช่
ก็ตอนนี้มี no code ด้วยก็คือจับบล็อกบล็อกบล็อกวางซึ่ง
ใช่ใช่
ก็มี solution อยู่เนี่ยบริษัทที่เขาทำเรื่องนี้ก็เพิ่งเข้าตลาดไป
อืม อ๋อโอเค
ผมคิดว่าเรื่องนี้คงอีกไกลและยังไงเนี่ย
อืม
ความเป็น Programmer ของพี่เนี่ยก็คือนักประพันธ์
อืม อืม
ความเป็นไปได้ของโลกอยู่แล้วใช่ไหมโลกมันขับเคลื่อนมาได้ก็เพราะ
อืม
Programmer จำนวนมากที่สรรสร้าง
อืม
ผมเองก็ สัมภาษณ์ Programmer มาค่อนข้างมากวันนี้ผมจึงตกใจเป็นพิเศษที่มันมี
อืม
reaction นี้เกิดมาจากอินเทอร์เน็ตนะที่หมายความว่าดูคลิปสั้นแล้วเขาอาจจะ
อืม อืม
อ่านเจตนาไม่ครบแต่ว่า
อืม
พา Programer ออกสื่อออกโทรทัศน์กันมาเนี่ยตั้งแต่ยุคอดีตเนี่ย เพื่อจะบอกว่านี่แหละ
คำมันนั่นแหละคำเรื่องที่ว่าไม่รู้ว่ามันถูกไหมแต่ว่า
อ่า
run ได้โอ้ยนี่มันลืมไปว่า run บน run อะไรถ้า run POC run อะไรทดลองอะไรอีกเรื่องนึง
อ่าเข้าใจเข้าใจ ผมก็ต้องตบปากตัวเองตรงนี้หน่อยเพราะว่าอาจจะ
โดนด่า
ใช้คำว่าดีใจกับเขาอ่ะในบริบทนั้นผมยังยืนยันว่าผมก็พูดในรูปแบบนี้
ดีใจ อืมใช่ อืมอืมอืม
ผมพูดออกไปเพราะว่าผมก็ดีใจกับเขา
คือถ้าทุกคนรู้ ว่ามันคือแอปอะไรใช้ในแผนกอะไรก็คงไม่ได้มาขนาดนี้หรอกก็เลยเข้าใจกันได้
อืม แต่ก็ ดีใจที่วันนี้พี่อธิบายอย่างละเอียดให้ฟังอีกทีนะครับขอบคุณมาก
ยินดีครับหนุ่ม
รีบวิ่งมาหาพี่เลยร้อนใจ
<laughs> โดนด่าเลย
ครับผมไม่ให้พี่ด่าด้วยเขกกะโหลกสิ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ